ครับสวัสดีครับมาดูวงจรไฟฟ้าของผมกันนะครับ ก็วงจรของผมนะครับ นี่ครับตัวนี้ต่อจากปลั๊กไฟบ้านนะครับออกมาเจอสวิตช์สวิตช์แรก เป็นสวิตช์ควบคุมไฟหลักอันอันอันหนึ่งเหมือนกัน ให้รู้ว่ามีไฟเข้า กดปุ๊บ หลอดนี้ติดครับ ต่อแบบขนานนะครับหลอดนี้ติด ให้รู้ว่าเราจะต่อได้เนี่ย ต้องมีสวิตช์ ไม่ใช่เราจะ ให้รู้ว่านี่ไฟเข้าแล้วนะนี่มีไฟเข้าแล้ว แล้วก็กดอีกทีนึงกดไปต่อสวิตช์อีกทีนึงกดเข้าไป มาเจอ ระบบทั้งระบบนี้คือด้วยสวิตช์สวิตช์นี้ ไฟจะผ่านหมด อย่างแรกมันมาเจอไออันนี้ก่อนสองอันนี้ ซึ่งต่อแบบต่อแบบเรียง ต่อแบบเรียงครับ แล้วก็ มาถึง สองหลอดนี้ อย่างที่บอกครับไฟผ่านมาทุกหลอดแล้วจากสวิตช์นี้ แต่ สองสวิตช์นี้ เป็นไฟแบบ กดถึงจะติดครับต้องกดแช่อย่างนี้ กดแช่ แล้วไฟนี้จะติด แต่ไฟผ่านมาแล้วเราแค่กดแช่ให้มันติด ครับผม มามาดูครับวงจรผมใส่หลอดเรียบร้อยแล้วมาลองดูกัน ว่า จะเป็นยังไง อันนี้น่ากลัวมาก นี่ครับหลอดที่หนึ่งนะครับที่เปิดสวิตช์นี้ป้ามาติด อันนี้สวิตช์ที่สอง ไฟจะวิ่งผ่านพวกนี้นะครับ เป็นแบบเรียง ติดเหมือนกัน สามหลอดเลย และสองอันนี้ ต้องกดอย่างนี้เอา ตืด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  ครับผม ขอบคุณครับ วงจรผมก็ได้เสร็จลงแล้วนะครับ เหลือแค่ตกแต่งนิดหน่อยครับแล้วมาดูกัน มาดูว่าจะเป็นยังไง อ่าเปิดตัวแรกป้าบ มีไฟครับเดี๋ยวปิด ปิดไฟตรงนี้ก่อน ไฟบ้านก่อน จะเห็นว่า สวิตช์นี้ ไฟเข้าแล้วนะครับ เข้ามาที่นี่แล้ว กดอีกหนึ่งสวิตช์ สองตัวนี้นะครับ สองหลอดนี้ เป็นการต่อแบบเรียง แล้วก็มีอีกหนึ่งสวิตช์ ที่ต่อแบบขนาน ใช้ปุ่มแบบ กด กดติดปล่อยดับนะครับ ก็เหลือแค่ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ตกแต่งให้สวยงาม นะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จ เสร็จสิ้นแล้ว ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม